สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เต่าๆที่โผล่หัวออกมาแพรมๆนิดหน่อยค่ะในคอมเมนต์ไลฟ์ของหนูนาเยอรมัน ดิฉันมีคำอธิบายอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะวิเคราะห์ต่อจากคอมเมนต์พวกนี้แล้วก็คำพูดบางประโยคของหนูนาเยอรมันค่ะ ค่ะทั้ง3ภาพนะคะค่อยๆหยุดดูเราจะเห็นว่ามีช่องพากินพาเที่ยวซึ่งเป็น ช่องของหวานใจกรรมกรแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะคะลบคลิปลบอะไรไปเยอะทีเดียวเชียว ก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปของหนูนาเยอรมันมีคอมเมนต์ภาพแรกน่าจะ พูดบอกว่าพี่หนูนาไม่ผิด นั่นก็คือว่าเป็นการยืนยันว่าเขา พูดอย่างนั้นจริงๆกับหนูนา แต่ทีนี้นี่พี่หนูนาไม่ผิดแล้วมีใครผิดหรือเปล่า เพราะว่าต้นน้ำกับปลายน้ำเขาต่างคนต่างยืนยันคนละเวอร์ชั่นเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีใครผิด ต้นน้ำอาจจะผิดที่โกหกตอนนี้คือหวานใจมายืนยันว่าหนูนาเยอรมันกับ 10G ไม่ได้โกหก เขาพูดอย่างนั้นจริงๆกับหนูนากับ 10G นะคะ ตรงนี้เช็คไว้นะคะพี่หนูนาไม่ผิด อันที่สองก็เป็นการตอบคำถามคนอื่นว่าทำไม ไม่ออกมา สองอัน2กับ3เนี่ยเขาจะพูดตรงๆว่าเมื่อวานที่เขาก็โพสต์เอาไว้ ว่าเขาจะออกมาเคลียร์แต่แล้วทุกคนก็ห้าม 10G ก็ห้ามหนูนาก็ห้าม ทำไมต้องห้ามคะ ทำไมต้องห้ามไม่ให้ออกมาพูดความจริงกลัวอะไรหรือ แล้วก็ ภาพอีกอันหนึ่งนี่นะคะก็บอกว่า เดี๋ยวจะออกมาพูดเองแต่ที่โพสต์เอาไว้ที่ยังไม่ออกมาพูดเพราะว่าคนนั้นคนนี้ห้ามหลายคนห้ามไม่ให้ออกมาแต่เดี๋ยวตัวเองจะรับผิดชอบออกมาถามว่ามาเม้นครั้งเนี้ยขนาดโพสต์ยังลบออกแล้วมาเม้นเนี่ยจะออกมารับผิดชอบจริงๆหรือเปล่าคะดิฉันมั่นใจว่าจะออกมาในลักษณะที่ดิฉันแนะนำไปว่าจริงๆคุณออกมาแล้วความจริงคืออะไรคุณพูดออกมาคนจะได้เข้าใจคุณมีสิทธิ์ จะเอาไปพูดที่เกินเลยเพราะว่าความรู้สึกของคุณมันเสีย มันก็เป็นไปได้คุณก็ขอโทษซักคุณพูดเกินเลยจริงๆคุณรับฟังมันยังไง คุณพูดไปมากกว่านั้นเพราะความโกรธมันเข้าใจได้ค่ะดิฉันคิดว่าหวานใจจะต้องออกมาในแนวนี้คือเป็นนางฟ้า รับผิดแต่เพียงผู้เดียวข้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แต่ยังไงก็ตามทีค่ะ ตอนนี้คุณไปยืนยันให้หนูนากับ 10G ถ้าคุณไม่ออกมาพูด คนที่จะได้รับความเสียหาย มากก็คือ สาวิตรีกับเดชาแนลเดชาแนลเนี่ย ความเสียหายของสาวิตรีกับเดชาแนลจะไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆจริงๆไม่มากเพราะว่าคนที่จะมองว่าเสียหายก็คือไอ้พวก FC ของคุณ จะมองว่าเดชาแนลกับสาวิตรีโกหกในขณะที่ FC ของเดชาแนลและฝั่งสาวิตรี ก็จะคิดว่าจริงๆคนกลางนั่นแหละบิด เพราะไม่ยอมออกมาพูดไม่ยอมออกมาอะไรยังไง ถ้าคุณออกมาพูดมันจะเป็นการดีที่สุดไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามทีมันจะได้เคลียร์แล้วทุกคนก็จะได้เห็นความจริง ของแต่ละคนที่พูดแล้วคนก็จะเลือกเชื่อเองว่าจะเชื่อใคร จะเลือกเชื่อเองว่าจะเชื่อใคร แต่ถ้าคุณไปการันตีให้ทาง 10G กับหนูนา แล้วไม่ออกมาพูด คนที่จะเสียใจที่สุดคือเดชาแนลเพราะเขาปกป้องคุณ ที่เขาท้าสาบาน กับหนูนาว่า สาบานได้หรือเปล่า ว่าหวานใจกรรมกรพูดอย่างนั้นกับหนูนาจริงๆเพราะเขาเชื่อมั่นว่าคุณจะไม่บิดเบือนเขาเชื่อมั่นในตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องออกมาค่ะความจริงเป็นอะไรยังไงพูดแล้วใครจะแย่ใครจะไม่แย่พูดออกมาเถอะค่ะพูดแล้ว FC จะเข้าใจความจริง ขอให้มันเป็นความจริงนะคะ ใครจะแย่ ถ้าสาวิตรีพูดออกมาแล้วสาวิตรีแย่เดชะแน่นแย่ดิฉันคิดว่าเรารับได้ค่ะ เราต้องการแค่ความจริง
ทุกอย่างที่พูดขออนุญาตเอ่ยอีกครั้งหนึ่งกับน้องนิวเนี่ย ไม่ว่าน้องนิวจะขึ้นไลฟ์ในช่องน้องนิวหรือพี่หนูนาขึ้นไลฟ์ในช่องพี่หนูนา เราไม่ได้พูดเหมือนกันทุกอย่าง เพราะเราไม่ได้รับข้อมูลเหมือนกัน นะคะ ทำไมเราถึงพูดไม่เหมือนกันเพราะเราไม่ได้รับข้อมูลเหมือนกัน อย่างพี่พูดกับพี่ทักอย่างนี้พี่ก็มาพูดว่าพี่ทักพูดกับพี่อย่างนี้พี่พูดกับพี่อ้วนอย่างพี่ทักไปพูดกับพี่อ้วนอย่างนี้น้องนิวไปพูดกับพี่อ้วนอย่างนี้ก็จะหยิบยกในสิ่งที่น้องนิวพูดกับพี่อ้วนอย่างนี้ นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีการเตรียมมันไม่มีการโยนคอนเทนต์ให้กันต่างคนต่างได้ยินอาจคำพูดมันจะเหมือนกันได้ยังไงในเมื่อมันไม่ได้มาทำคอนเทนต์นะคะพี่น้องเราไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์เราไม่ได้เตรียมว่าจะต้องมาขึ้นพูดให้มันเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าจะต้องมาขึ้นพูดแล้วทุกอย่างมันเหมือนกันเพราะเราไม่ได้เตรียมกันเพราะเราไม่ได้พูดรวมกันมาแล้วได้ยินแบบเดียวกัน ไม่ได้ยินแบบเดียวกันยัง
จำที่ดิฉันเน้นว่าให้จำตรงนี้ให้ดีๆคอมเมนต์ในภาพแรกที่บอกว่าพี่หนูนาไม่ผิด หวานใจไปคอมเมนต์บอกว่าพี่หนูนาไม่ผิดนะคะ ทีนี้หนูนาเนี่ย บอกว่าตัวเองไม่ตอบคอนเทนต์บอกว่าตัวเองไม่สนใจจะไปดูแต่ตอบทุกประเด็นที่ดิฉันตั้งคำถามที่ดิฉันตั้งข้อสังเกต นี่ก็กำลังออกมาดิ้นเรื่องที่ว่าทำไมพูดไม่เหมือนกัน 10G พูดว่า ในเรื่องของการทำใจเนี่ยสาวิตรีจะทำใจตัวเองไม่ได้มาสั่งให้ หวานใจทำใจแต่ตัวหนูนามาพูดว่า สาวิตรีสั่งให้ หวานใจเนี่ยปรับปรุงความประพฤติตัวเองแล้วก็รอดูว่า จะกลับไปคบกันอะไรอย่างนี้ได้ไหม พูดกันคนละอย่างดิฉันบอกว่านี่แปลกพูดกันคนละอย่าง 10G พูดตรง กับที่เดชแนลพูด ว่าสาวิตรีพูดถึงเรื่องเวลาว่าขอเวลาตัวเองทำใจ 10G พูดตรงกับเดชแนลพูดแต่หนูนาพูดไม่ตรงดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพูดไม่ตรง หนูนาบิดหรือเปล่า หนูนาก็ออกมาแก้ตรงนี้ว่าที่พูดไม่ตรงเพราะได้รับสารไม่ตรง นั่นคือหนูนากำลังชี้ว่าคนที่ลาวนแล้วบิด เล่าคนนี้อย่างหนึ่งไปเล่ากับ 10G เล่าตรงๆอย่างหนึ่งแต่พอไปเล่ากับหนูนาไปเล่าอีกอย่างหนึ่งคือหวานใจกรรมกรและหวานใจกรรมกรก็ยืนยันว่าหนูนาไม่ได้บิดหนูนาไม่ผิด ฉันเป็นคนบิดเองใช่ไหมคะ กรณีนี้นะ หวานใจกรรมกรพูดกับ 10G อย่างหนึ่งไปพูดกับหนูนาอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นแล้วว่าขนาดคุณพูดกับคนของคุณกันเองคุณก็ยังพูดสองครั้งไม่เหมือนกันบิด เพราะหนูนายืนยันว่าที่ฉันพูดไม่เหมือนกับ 10G เพราะฉันได้รับสารมาไม่เหมือนกับ 10G นั่นก็คือหวานใจกรรมกรพูดกับ 10G อย่างหนึ่งมาพูดกับหนูนาอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่บิด คือหวานใจกรรมกรหนูนาออกมายืนยันว่า ฉันได้รับสารมาแบบนี้ต่างกับที่ 10G ได้รับ นั่นคือหนูนาออกมายืนยันว่าหวานใจกรรมกรบิด ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ตลกนะคะเรื่องนี้ พูดไปพูดมาแล้วเหมือนกำลังจะแฉกันเอง <laughs> เหมือนกำลังจะแฉกันเอง
อย่างสิ่งที่พี่หนูนารับรู้มาพี่หนูนาก็พูดในแง่ของที่พี่หนูนารับรู้มาแต่น้องนิวเขาก็จะพูดในสิ่งที่เขารับรู้มา มันจะให้เหมือนกันได้ยังไงคะในเมื่อมันไม่ได้เตรียมกันต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเอามาต่างคนต่างเอามาพูดเอามาขยายเองข้อมูลมันคนละข้อมูลมันถึงบางอย่างมันคล้ายคลึงกันบางอย่างมันคล้ายกันบางอย่างมันเหมือนกันแต่บางอย่างทำไมมันไม่เหมือนก็เพราะว่าที่มันไม่เหมือนเพราะเราได้ยินไม่เหมือนกันเพราะเราไม่ได้ชุมสายชนกันเราไม่ได้นั่งประชุมคุยกันแล้วที่จะมาขึ้นพูดเนี่ยมันก็เลยไปกันคนละทิศละทางเพราะมันไม่ใช่คอนเทนต์มันคือเรื่องจริง ที่เราได้รู้ได้รับได้ฟังได้ยินมาว่าเราได้ยินมาแบบนี้เราได้รับฟังมาแบบนี้แล้วจะให้มันเหมือนกันได้ยังไงล่ะคะจริงไหมใช่ไหมคะทุกคนจะให้มันเหมือนกันได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้ไปนั่งเตรียมคอนเทนต์กันแล้วก็จะเอามาจับกลุ่มจับก้อนแล้วก็มาพูดในแนวทางเดียวกันทุกอย่างนี่เราพูดความจริงคือเราไม่ได้ไปนั่งเตรียมในอารมณ์ที่อยากจะพูดทุกอย่างมันอาจจะคนละประเด็นมันอาจจะคนละกรณีแต่ความหมายมันก็ไม่ได้ต่างกันความหมายมันก็ไม่ได้แตกต่างกันความหมายมันก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้แตกต่างกันอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันจะซอฟลงหรือว่าบางคำบางคำบางโน่นนี่นั่นมันอาจจะตัดออกไปโดยที่ไม่ได้นึกถึงเพราะคนเราอย่าลืมนะว่าการที่นั่งพูดกันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันอ่ะมันไม่ได้นั่งพูดด้วยกันเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ต่างคนต่างพูดมันก็อาจจะ มีการที่ว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนโดยที่ถามว่าไม่ได้ตั้งใจไหมเพราะมันคนละคนมันคนละบุคลิก
ค่ะวนเวียนอธิบายในจุดเดียวกันเนี่ยหลายครั้งมากแล้วก็ยกตัวอย่างอ้วนกับพิทักษ์อยู่ตลอดเวลาพยายามจะยกตัวอย่างพยายามจะแถว่าที่ฉันพูดไม่เหมือนกับ 10G เพราะว่า ตอนที่คุยกันกับหวานใจนะมันคุยกันคนละตอนไม่ได้มีการประชุมสายไม่ได้มีการเตรียมกันแต่หลายครั้งนะคะที่หนูนาบอกว่า ได้รับข้อมูลจาก 10G 10G ส่งให้เล่น ไม่ได้มีการเตรียมกันทำคอนเทนต์ไม่ได้อะไรเลยไม่อะไรเลยจริงๆ แต่ที่พูด ต่างกันบ้างความหมายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนักมันก็เหมือนกันแต่เพียงบางคำมันอาจจะ ไม่เหมือนกันในต่างอารมณ์กันนั่นก็คือพยายามจะแก้ตัวให้หวานใจ ว่า ความหมายที่ 10G พูดกับที่พูดกับ 10G แล้วมาพูดกับหนูนาเนี่ยความหมายมัน ไม่ต่างกันมากมายหรอกมันคล้ายๆกัน ส้นตีนนะคะ <laughs> อย่างนี้เรียกแถแบบ เอาหน้าไถไปเลยอ่ะโอ้โหสีข้างถลอกไหมคะคุณหนูนานั่งพูดอยู่คุณหนูนากรุณาเลิกเสื้อแล้วก็เปิดดูสีข้างนะคะถ้าเป็นปลานี่นะคะจะมาเกล็ดเกล็ดนี่ไม่เหลือแล้ว เกล็ดไม่เหลือค่ะถลอกขนาดนี้โดนขอดเกล็ดแล้วค่ะ 10G พูดว่า ไอ้ขอเวลา ทำใจเนี่ยคือสาวิตรีขอเวลาทำใจตัวเอง แต่หนูนาพูดว่า สาวิตรีให้ สาวิตรีสั่งให้ หวานใจไปทำใจไปดูพฤติกรรมตัวเองไปทำตัวให้ดีๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะกลับมาคบคุยพบหน้ากันได้ไหม มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ มันหน้ามือหลังตีนเลยนะคะ ยังมานั่งแถอีกว่าแต่ความหมายมันก็ไม่ต่างกันมากต่างนะคะต่างค่ะ ต่างมาก คืออย่าแถดีกว่า ให้หวานใจออกมาพูดทีเดียวจบ ไม่ใช่คุณจะเอาคอนเทนต์แล้วก็โอ้โหทุกวันใครเขา ตั้งข้อสังเกตอะไรแล้วมันเป็นความจริงเป็นปากที่คุณพูดจริงๆคุณก็ออกมาอุ้ยฉันไม่สนใจนะฉันไม่สนใจนะแต่ต้องออกมานั่งแถจนเรียกว่าแถกเหงือกจนเกล็ดนี่โอ้สีข้างนี่ไม่เหลือแล้วถลอกปอกเปิดหมดแล้วใช่ไหมคะ มันจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะคนหนึ่งบอกทำใจคือให้สาวิตรีจะทำใจ ตัวเอง แต่คุณบอกว่าทำใจคือสาวิตรีสั่งให้หวานใจมาทำใจมาเปลี่ยนความประพฤติมาทำตัวให้มันดีๆมันคนละเรื่องกันนะคะ มันเหมือนกันตรงไหนวะ
พี่หนูนาถึงรู้ว่าการบิดเนี่ยบิดเพื่อที่จะให้ออกมาตอบบิดเพื่อที่จะนั่น
คุณหนูนายังหน้าด้านบอกว่าคนบิดคือดิฉัน ดิฉันเอาคำมาให้ฟังว่า 10G พูดอะไร แล้วคุณพูดอะไร ยังหน้าด้านบอกว่าดิฉันเป็นคนบิด คุณนั่นแหละบิด ตอนนี้ตัวเป็นผ้าคี้วแล้วมั้งถูกบิดจนมาดอย่างเงี้ย บิดจนมาดจริงๆคุณนี่สันดานเสีย
ถามว่า จะมาให้คนคนหนึ่งออกมาพูดออกมาอธิบายเนี่ยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราห้ามนะ เราไม่ได้ห้ามนะ เราเอาความคิดเห็นของเขาต่างหากที่ขึ้นมานั่งพูด บอกว่า ไม่ต้องพูดอะไรละถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวพี่พูดเองมันจะได้จบที่ช่องพี่ เพราะเขาเป็นคนบอกเราเองว่าเขาไม่พูดเขาจะไม่ขึ้นพูดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามเขา เราไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าทำไมฮะอ๋อเราต้องไม่พูดนะเราต้องพูดนะเนี่ยเราก็อยากให้พูดให้พูดมาเลยถามว่าเราอยากให้พูดไหมเราอยากให้พูดนะณปัจจุบันนี้ก็อยากให้พูดอยากให้ออกมาเคลียร์อยากให้ออกมาพูดถึงแม้ว่าผลกระทบมันจะอยู่พี่หนูนาก็ตามถึงแม้ว่าผลกระทบมันจะลงแบบไหนก็ตามเรารับได้ เรารับได้ทุกกรณีถ้าออกมาพูดแล้วมันจะจบ ไม่ใช่ว่าโอ้ทำไมถึงไปกดดันเขาเขาไม่ให้เขาออกมาพูดไม่ใช่ เขาพูดเอง เขาพูดเอง ว่าเขาจะไม่ออกมาพูด
เอาแล้วไงคะเอาแล้วไงถ้าหนูนาพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงเมื่อวานหนูนาบอกว่าห้ามไม่ให้หวานใจพูดเดี๋ยวจะจบที่พี่เองเดี๋ยวจะมานั่นจะนี่เอง แต่วันนี้มาบอกว่าจริงๆอยากให้หวานใจออกมาพูดนะตัวเองไม่ได้ห้ามนะแต่หวานใจนะไม่อยากพูดตัวเองก็เลยยอมเสียสละว่าจะมาจบที่พี่เองอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้กลายเป็นว่า ไม่มีใครห้ามหวานใจแต่หวานใจไม่อยากพูดเอง แต่หวานใจไม่อยากพูดเอง ก็เลย หนูนาก็เลยรับปิดจ็อบเองแต่ทีนี้นะคะแต่ทีนี้ มันมี ในชุมชนโพสต์ชุมชน ที่หวานใจบอกว่าอยากจะออกมาเคลียร์นะคะ ตกลงแล้วใครเป็นคนโกหกเก่งใครเป็นคนบิดเบือนเก่งกันแน่ระหว่างหนูนากับหวานใจ ไปดูโพสต์กันค่ะ นี่ค่ะมีโพสต์นี้ที่ยืนยันว่าหวานใจอยากจะออกมาพูดแต่ดิฉันไม่รู้ว่ามันก่อนหรือมันหลังหรือมันยังไงแล้วก็ยังมีในไลน์ที่ 10G เอามาให้ดูว่าหวานใจพูดบอกว่าพี่จะขออยู่เงียบๆจะ อะไรอย่างนี้งั้นอย่างนี้ไปก็คือจะยังไม่ออกมาปรากฏตัว อันนั้น ในกับไลน์ 10G เนี่ยพอมองออกเหมือนกับว่าหวานใจ บอกเองว่าไม่อยากพูด ก็จะมาตรงกันกับที่หนูนาบอกว่าหวานใจไม่อยากพูดก็เลยรับจ็อบเองใจจริงเนี่ยอยากให้ออกมาพูดอยู่นะคะ แต่มีโพสต์ในชุมชนที่บอกว่าจะออกมาพูด แล้วนอกเหนือไปจากนั้นไปดูที่หวานใจตอบ ในไลฟ์ของหนูนานะคะ เห็นไหมครับในขณะที่หนูนาพูดจายืนยันว่าใจจริงอยากจะให้ออกมาพูดนะ แต่หวานใจไม่อยากพูดก็เลยรับ หน้าเสือไปเอง แต่หวานใจไปเม้นบอกว่าฉันอยากพูดอยู่นะฉันก็โพสต์ชุมชนอยู่นะฉันจะพูดแต่ทุกคนห้ามฉันหนูนาก็ห้ามฉันตกลงหวานใจกับหนูนาใครตอแหลเอ่ย ใครพูดความจริง ตรงนี้มีความเชื่อว่าหนูนาน่าจะพูดจริงนะคะ หรือเปล่าเพราะว่ามันมีในไลน์ ที่คุยกับ10G หวานใจก็พูดทำนองว่าไม่อยากพูดอยากจะอยู่เงียบๆเดี๋ยวดิฉันเอามาให้ดูค่ะ ค่ะไลน์นี้ 10G เจ้าของเป็นคนเอามาลงในชุมชนเพื่อที่จะบอกว่า หวานใจจะขออยู่เงียบๆจะยังคือจะไม่ออกมาอธิบายไม่ออกมาพูดอะไรแล้วก็มีการลงไว้ให้เห็นชัดเจนว่าหวานใจเป็นคนพูดเอง ว่าจะไม่ออกมาจะไม่ยุ่งจะ ไม่เอาละจะถอยออกจากตรงนี้ละ ทีนี้ แต่หวานใจไป เม้นในช่อง หนูนา จะว่าฉันอยากพูดนะแต่โดนคนห้ามแต่หนูนาบอกว่าหวานใจไม่อยากพูดตกลงความจริงมันคืออะไรสำหรับคนกลุ่มนี้ทั้ง3คน 10G หวานใจหนูนา3คนนี้ความจริงมันคืออะไร